นี่ทุกคนรู้กันไหมใน Manhattan Project เนี่ยอเมริกาไม่ได้วางแผนจะทิ้งระเบิดปรมาณูแค่สองลูกเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่พูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยแน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนึกถึงกันก็คือภาพนี้ใช่ไหมเป็นภาพการทิ้งระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิค่ะอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนรู้ไหมว่าใน Manhattan Project ที่สหรัฐอเมริกาใช้พัฒนาระเบิดนิวเคลียร์สองลูกนี้มันไม่ได้มีแค่สองลูกตามแผนแล้วเนี่ยเขาวางแผนจะทิ้งมากกว่านี้ค่ะว่าแต่ใน Manhattan Project เนี่ยมีรายละเอียดยังไงอเมริกาคิดจะไปทิ้งระเบิดลูกที่สามที่ไหนแล้วทำไมถึงไม่ได้ทิ้งวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวของ Manhattan Project หรือว่าโปรเจกต์เกี่ยวกับระเบิดปรมาณูที่วิวกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างจะทับซ้อนกับคลิปที่วิวเคยเล่าไปเมื่อนานมาแล้วแหละก็คือคลิปที่บอกว่าไอน์สไตน์ไม่ได้คิดระเบิดปรมาณูแต่ว่าคนที่คิดก็คือออพเพนไฮเมอร์มันจะไปซ้ำกับตรงนั้นนะนะถ้าสมมติว่าไปดูคลิปนั้นด้วยก็จะทำให้คลิปนี้เนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะคะเพราะว่าคลิปนั้นเราจะเน้นไปที่เรื่องของการแบบก่อร่างตั้ง Manhattan Project ว่าแบบเอ๊ะใครมีบทบาทยังไงแต่สำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะเน้นไปที่เรื่องราวการวางแผนภายใน Manhattan Project ค่ะว่าเขาวางแผนอะไรยังไงทำไมแบบนี้ถึงเกิดขึ้นทำไมแบบนี้ถึงไม่เกิดขึ้นนะคะเริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะทุกคนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วสหรัฐอเมริกาน่าจะไม่ได้มีแผนจะทำระเบิดปรมาณูระเบิดนิวเคลียร์อะไรทั้งสิ้นค่ะถ้าสมมติว่ามันไม่ได้มีการทดลองหนึ่งเกิดขึ้นในฝั่งเยอรมนีนะคะโดยคนที่ทดลองก็คือนาซีเยอรมันนั่นเองตอนนั้นเนี่ยนะคะนักวิทยาศาสตร์ฝั่งนาซีเนี่ยเขามีความพยายามจะสร้างธาตุใหม่ขึ้นมาด้วยการแบบว่าไปดัดแปลงยูเรเนียมไปอะไรของเขาปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้ออกมาเนี่ยนะคะคือถ้าสมมุติว่าเขาลองยิงนิวตรอนเข้าไปที่นิวเคลียสของยูเรเนียมเนี่ยมันจะมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมันจะเกิดการแตกตัวเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วมีการปล่อยพลังงานออกมาด้วยพูดง่ายๆก็คือเขาเจอปฏิกิริยาฟิชชั่นถ้าคิดเป็นภาพเนี่ยมันคือการยิงอะไรออกไปแล้วมันก็จะแตกปึ้มออกมาใช่ไหมซึ่งไอ้ที่มันแตกปึ้มออกมาถ้ามันไปชนอะไรอีกมันก็แตกปึ้ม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 ต่อไปทีนี้ฝั่งเยอรมนีเนี่ยเขาก็คิดแล้วว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันอาจจะไปพัฒนาเป็นอะไรบางอย่างได้นะเขาก็เลยตั้งโครงการขึ้นมาเพื่อศึกษาสิ่งนี้ละอย่างไรก็ตามค่ะทุกคนต้องบอกว่าโลกวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้มีแบบใครคนใดคนหนึ่งคิดอะไรได้แล้วคนอื่นเขาจะไม่รู้ด้วยไงนักวิทยาศาสตร์ในยุคเดียวๆกันเนี่ยนะคะต่อให้ไม่ใช่คนแรกที่คิดได้แต่มันก็จะคิดเรื่องเดียวกันไปในทิศทางใกล้ๆกันในช่วงเวลาเดียวกันอยู่แล้วนักวิทยาศาสตร์ฝั่งสหรัฐอเมริกาเขาก็เอ๊ะกันขึ้นมาค่ะว่าเฮ้ยฝั่งนั้นเขาคิดแบบนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องคิดว่าจะเอาสิ่งนี้ไปทำอาวุธได้ยังไงแน่ๆและถ้าสมมติว่าอาวุธนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะมันจะต้องร้ายแรงมากๆอุ๊ยน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้วดังนั้นเขาก็เลยพยายามจะเขียนจดหมายเนี่ยไปเตือนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะคะบอกว่าฝั่งนาซีนักวิทยาศาสตร์เขาพัฒนาสิ่งนี้แล้วนะถ้าฝั่งเราไม่คิดบ้างไม่ระวังบ้างเดี๋ยวอันตรายแน่ๆตอนนั้นเนี่ยก็มีอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไปช่วยลงชื่อในจดหมายเพื่อทำให้จดหมายเนี่ยเหมือนแบบน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะจนกระทั่งในที่สุดมันก็เกิดมาเป็นโครงการที่เขาจะมาศึกษาเรื่องนี้เหมือนกันของฝั่งสหรัฐอเมริกาแต่ว่าก็ยังไม่ได้จริงจังอะไรเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นสหรัฐอเมริกาก็คือยังไม่ได้เข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สองเต็มที่อะเนาะจนกระทั่งข้ามมามันไปเกิดเหตุการณ์ของญี่ปุ่นของเพิร์ลฮาร์เบอร์อะไรที่ญี่ปุ่นไปโจมตี ฐานทัพของอเมริกาอะไรนะคะและมันทำให้อเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้ละฉันต้องเข้าร่วมสงครามนี้แบบเต็มรูปแบบละเขาก็เลยดันโครงการนี้เต็มที่จนมันเกิดมาเป็นโครงการที่ชื่อว่า Manhattan Project ค่ะซึ่งตอนที่เกิด Manhattan Project ขึ้นมาแบบจริงๆจังๆเนี่ยนะคะเขาก็ไปตั้งอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่า Los Alamos อยู่ในแถวๆนิวเม็กซิโกค่ะต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่เวิ้งว้างว่างเปล่าเลยเพราะเขาตั้งใจจะทำให้โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ลับที่สุดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะมีคนไม่กี่คนที่อยู่ในนั้นนะเขาก็ไป recruit พวกนักวิทยาศาสตร์เก่งๆอะไรเก่งๆเอาเข้ามารวมตัวกันมาช่วยกันคิดมาช่วยกันอะไรอยู่ในนั้นเต็มไปหมดค่ะและแล้วในที่สุดนะคะด้วยการทดลองอะไรต่างๆด้วยความร่วมมือของคนหลายต่อหลายคนรวมไปถึงความร่วมมือจากสหราชอาณาจักรแล้วก็แคนาดาด้วยซึ่งเขาตอนแรกเขาก็มีโครงการของเขาแต่เหมือนแบบมายุบรวมกันมาอะไรกันโครงการ Manhattan Project เนี่ยนะคะก็ทำสำเร็จในวันที่สิบหกกรกฎาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้าค่ะสังเกตปีดีๆปีหนึ่งเก้าสี่ห้ามันคือปีจบสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมเพราะว่านี่แหละเรื่องราวมันจะเกี่ยวข้องกันนะคะแต่ในวันนั้นเนี่ยมันยังไม่ใช่เป็นวันจบสงครามโลกอะไรค่ะมันเป็นวันที่เขาเริ่มทดลองระเบิดนิวเคลียร์หรือระเบิดปรมาณูลูกแรกการทดลองครั้งนี้เนี่ยนะคะเรียกว่า Trinity Test และระเบิดลูกแรกเนี่ยเขาชื่อว่า Gadget ซึ่งครั้งแรกที่ทดลองเนี่ยนะตอนแรกเขาก็คิดว่ามันจะไม่ได้แรงอะไรมากมายขนาดนั้นหรอกคือคิดว่าแรงแต่ไม่ได้คิดว่าจะแรงขนาดนั้นปรากฏว่าทดลองไปปึ้มมันกลายเป็นว่าเฮ้ยอนุภาพของระเบิดเนี่ยมันรุนแรงกว่าที่คิดเยอะเลยจนกระทั่งมีคนเปรียบเปรยเลยว่าแสงที่เกิดขึ้นวันนั้นจะเป็นแสงที่เปลี่ยนแบบมนุษยชาติไปตลอดกาลไปอะไรของเขาแปลว่าตอนนี้ตัวระเบิดอะไรก็คือพร้อมหมดแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะคะแต่ประเด็นก็คือในวันนั้นเนี่ยกว่าระเบิดมันจะเสร็จกว่าจะอะไรฝั่งนาซีเยอรมันเขายอมแพ้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าแบบว่าฮิตเลอร์ก็จัดกงจัดการอะไรตัวเองไปแล้วนะดังนั้นเป้าหมายของสหรัฐอเมริกาที่จะใช้ระเบิดพวกนี้เนี่ยนะคะก็เลยมาตกอยู่ที่ฝั่งเอเชียก็คือฝั่งญี่ปุ่นแทนค่ะและถ้าไปดูแผนแรกของสหรัฐอเมริกาเลยเนี่ยนะคะในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยสหรัฐอเมริกาก็คือวางแผนว่าจะโจมตีตรงเมืองหลวงตรงโตเกียวตรงอะไรให้หนักหน่วงเลยไม่ว่าจะเป็นใช้ระเบิดเพลิงใช้นู่นใช้นี่เพราะว่าจะได้ให้ญี่ปุ่นเนี่ยเสียหายแล้วเหมือนตกใจจะได้ยอมแพ้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็เริ่มเอะอะเอะอะแล้วว่าจะยอมแพ้หรือจะไม่ยอมแต่ถ้าสมมติจะยอมแพ้เนี่ยฝั่งญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าอ่ะเขาขอมีเงื่อนไขเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเลยคือขอคงสถานะของพระจักรพรรดิเอาไว้ขอให้ต่างชาติเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการพิจารณาคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมทางด้านสงครามและสุดท้ายเลยคือขอไม่ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามายึดครองประเทศญี่ปุ่นนะคะแต่ถามว่าฝั่งสหรัฐอเมริกาโอเคไหมเขาบอกไม่โอเคถ้าสมมติจะยอมแพ้ต้องยอมแพ้แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นดังนั้นฝั่งญี่ปุ่นก็ไม่ยอมสองฝั่งก็ยื้อกันต่อมาเรื่อยๆตอนนั้นนะคะอเมริกาก็เลยส่งคำเตือนไปค่ะเป็นคำเตือนที่เรียกว่าพอดจำนะคะพูดง่ายๆมันคือคำเตือนที่บอกว่าถ้าคุณยังไม่หยุดถ้าคุณยังไม่ยอมไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเขาจะทำลายล้างจนถึงขีดสุดเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าฝั่งญี่ปุ่นไม่รู้หรืออะไรว่าอเมริกามันมีอาวุธตัวนี้อยู่เพราะเอาจริงๆระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดปรมาณูเนี่ยมันก็เป็นอาวุธแบบใหม่มากๆของโลกตอนนั้นแล้วมันไม่มีใครนึกออกอะว่าการทำลายล้างมันจะสูงขนาดไหนก็โดนระเบิดมาตั้งขนาดนี้แล้วก็ยื้อต่อไปก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะคะดังนั้นญี่ปุ่นก็เลยไม่ยอมค่ะยื้อต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งข้ามมาช่วงเดือนสิงหาตั้งแต่กรกฎาคมอเมริกาทดสอบระเบิดได้เสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็เลยมองว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์ทดลองขึ้นมาได้ละใช้เลยดีกว่าเพราะอเมริกาก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ระเบิดตัวเนี้ยถ้าใช้แบบของจริงเลยไม่ใช่แค่ของทดลองเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้มากขนาดไหน ซึ่งอเมริกาเขาก็ไม่ได้ยิงมั่วซั่วนะคะเขาก็มีการตั้งเกณฑ์เอาไว้ว่าเขาจะไปลงที่ไหนนะเขาก็มองว่าที่ที่จะไปลงเนี่ยมันต้องไม่ใช่แบบที่รกร้างว่างเปล่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรมันควรจะตั้งตรงที่แบบสำคัญกับเศรษฐกิจเป็นที่ตั้งฐานทัพหรือเป็นที่ผลิตอาวุธจะได้แบบว่าทำลายเศรษฐกิจตัดขวัญกำลังใจทหารแล้วก็ตัดอาวุธด้วยจะได้ไม่มีอาวุธมาตอบโต้นะแล้วก็เมืองที่จะไปทิ้งระเบิดเนี่ยนะควรจะเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่ไม่ได้เสียหายจากการโจมตีด้วยระเบิดก่อนหน้านี้เพราะว่าถ้าสมมติมันเสียหายไปแล้วเราก็วัดไม่ได้สิว่ามันจะเสียหายขนาดไหนแถมถ้าจะเป็นเมืองที่แบบเป็นภูเขาสลับซับซ้อนอะไรก็ไม่น่าจะ work เท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีภูเขาไปขวางไปอะไรมันไม่ได้เห็นผลเต็มๆเขาก็มองหาเมืองที่เป็นแบบที่โล่งกว้างนะคะที่ราบปรากฏเล็งไปเล็งมามีเมืองนึงค่ะเข้า criteria ทุกอย่างเลยนั่นก็คือเมืองฮิโรชิมาค่ะทุกคนเพราะว่าฮิโรชิมาเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ที่ราบแล้วก็เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองที่ยังไม่ได้เสียหายอะไรมากมายและที่สำคัญเป็นที่ตั้งของโรงงานผลิตอาวุธด้วยดังนั้นฮิโรชิมานี่คือติ๊กถูกครบทุกข้อเขาก็เลยเล็งไว้แล้วว่าถ้าสมมติจะมีการทิ้งระเบิดต้องเป็นที่ฮิโรชิมาที่แรกเลยและแล้วในที่สุดนะคะหลังจากที่ยื้อๆกันมาสักพักหนึ่งประธานาธิบดีแฮร์รี่ทรูแมนก็สั่งว่าโอเคได้เวลาแล้วที่เราจะส่งระเบิดเนี่ยไปทิ้งใส่ญี่ปุ่นในวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ระเบิดลูกแรกนั้นเนี่ยนะคะมีชื่อว่า Little Boy คือเป็นระเบิดลูกที่เล็กๆก่อนซึ่งก็อย่างที่เราเห็นแหละว่าแค่ Little Boy นี่ก็ก่อความเสียหายอะไรเยอะแยะมากมายแล้วนะคะถัดไปอีกแค่สามวันถัดมาค่ะเขาก็ทิ้งไปอีกลูกนึงในวันที่ เก้า สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะลูกนี้ใหญ่กว่าลูกแรกชื่อว่า Fat Man ซึ่ง Fat Man เนี่ยทุกวันนี้เรารู้กันใช่ไหมว่าเมืองที่โดนคือเมืองนางาซากิแต่จริงๆแล้ว Fat Man ไม่ได้ตั้งใจจะไปลงที่นางาซากิเลยนะเขาตั้งใจจะเอาไปลงที่อีกเมืองนึงชื่อว่าเมืองโคคุระแต่ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีของชาวเมืองโคคุระแล้วเป็นโชคร้ายของเมืองนางาซากิหรืออะไรนะวันนั้นเนี่ยนะคะที่โคคุระเนี่ยสภาพอากาศมันไม่ค่อยดีมันมีฝุ่นควันจากการโจมตีก่อนหน้ามีอะไรคือทัศนวิสัยแย่คนที่ขับเครื่องบินไปเขาก็มองว่าเออเขามองไม่เห็นเป้าหมายสหรัฐอเมริกาก็เลยสั่งมาเลยค่ะบอกว่างั้นเปลี่ยนเป้าหมายไปที่เมืองนางาซากิแทนเพราะว่าที่เมืองนางาซากิเนี่ยก็เป็นเมืองท่าเหมือนกันเป็นแหล่งผลิตอาวุธเหมือนกัน checklist ได้เหมือนกันไปตรงนั้นเลยซึ่งตรงนี้ก็มีคนวิเคราะห์เอาไว้นะคะบอกว่าที่สหรัฐอเมริกาต้องรีบทิ้งระเบิดลูกที่สองต่อๆกันเนี่ยนอกจากจะเพื่อบีบญี่ปุ่นให้แบบยอมแพ้โดยไม่มีเงื่อนไขอะไรด่วนๆที่สุดแล้วเนี่ยนะซึ่งจริงๆญี่ปุ่นก็แทบจะยอมแพ้ตั้งแต่ลูกแรกแล้วเนี่ยอีกสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องทิ้งซ้ำก็เพื่อว่าจะได้โชว์ให้โซเวียตเห็นว่าเฮ้ยโซเวียตอเมริกามีระเบิดปรมาณูมีระเบิดนิวเคลียร์นะเว้ยคือตอนนั้นอะโซเวียตกับอเมริกาอยู่ฝั่งเดียวกันก็จริงนะคะในสงครามโลกครั้งที่สองแต่สภาพการเมืองระหว่างอเมริกากับโซเวียตตอนนั้นอะมันเริ่มตึงแล้วมันเริ่มแบบว่าเอ๊ะถ้าเราชนะทั้งคู่เนี่ยเราจะแบ่งเมืองกันยังไงใครจะยึดครองอะไรยังไงตอนนั้นอเมริกาเหมือนใช้สิ่งเนี้ยขู่โซเวียตไปในตัวว่าอย่ามาแย่มกับญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นนี่ของฉันนะแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนะคะสุดท้ายแฟตแมนก็ลงไปปึ้มตรงนั้นและต้องบอกว่าผลจากระเบิดปรมาณูทั้งสองลูกนี้เนี่ยนะคะก็อย่างที่เราเห็นกันในประวัติศาสตร์นี่แหละว่ามันร้ายแรงมากเมืองทั้งเมืองคือราบเป็นหน้ากองคนประมาณ สองแสน คนตายในแบบทันที หลายคนคือโดนความร้อนแบบร่างหายไปเลยนะไม่ไม่ได้แบบว่ามีเศษซากอะไรเหลืออยู่แล้วก็มีคนที่ได้รับบาดเจ็บมีคนที่ได้รับผลกระทบจากสารกัมมันตภาพรังสีจำนวนมากค่ะและสมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะตอนนั้นเนี่ยนะคะหลังจากที่ประกาศยอมแพ้สงครามไปในวันที่สิบห้าสิงหาคมแล้วเนี่ยก็มีการลงพระนามลงนามเพื่อยอมแพ้สงครามอย่างเป็นทางการในวันที่สองกันยายนต่อมาค่ะเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้สงครามโลกครั้งที่สองจบลงอย่างเป็นทางการค่ะทุกคนแต่ก็อย่างที่วิวเกริ่นไปตั้งแต่ต้นเลยว่าถ้าสมมติญี่ปุ่นไม่ได้ยอมแพ้ณลูกที่สองเนี่ยสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วเขาเตรียมโปรเจกต์เอาไว้นะคะว่าจะมีการหย่อนระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่สามลงที่ญี่ปุ่นอีกเขาเล็งไว้แล้วว่าถ้ายังไม่ยอมแพ้เนี่ยนะในวันที่สิบเก้าสิงหาคมนะคะจะเป็นวันที่เขาจะหย่อนลูกที่สามก็คือให้เวลาสิบวันหลังจากที่หย่อนลูกที่สองลงที่นางาซากิค่ะและเป้าหมายที่เขาตั้งใจจะไปหย่อนเนี่ยก็คือที่เมืองโคคุระที่เขาเล็งไว้ว่าตอนแรกจะไปหย่อนลูกที่สองนี่แหละเพราะจริงๆแล้วเมืองโคคุระเนี่ยนะคะเป็นเมืองอุตสาหกรรมใหญ่ของญี่ปุ่นเลยแต่เขาก็ยังเล็งๆอยู่นะว่าอาจจะเป็นโคคุระหรือเป็นเมืองอื่นดีถามว่าเมืองไหนอยู่ใน list บ้างถ้าสมมติมีการหย่อนลูกที่สามไปจะมีเมืองไหนหายไปบ้างเนี่ยนะก็มีเมืองโยโกฮาม่าเมืองโกเบเพราะว่าสองเมืองนี้ก็เป็นเมืองท่าอุตสาหกรรมเหมือนกันนะคะส่วนอีกที่หนึ่งที่ก็เป็นเป้าหมายเหมือนกันแต่เขาตั้งใจจะไม่เลือกก็คือเมืองโตเกียวค่ะแต่สาเหตุที่เขาไม่เลือกหย่อนลงโตเกียวเนี่ยก็เพราะว่าโตเกียวคือเสียหายไปมากๆแล้วถ้าสมมติหย่อนระเบิดไปก็ได้แค่ขู่นะมันไม่ได้แบบเหมือนไม่ได้โอกาสทดลองระเบิดนะคะเขาก็เลยไม่ไปหย่อนที่นั่นส่วนอีกเป้าหมายหนึ่งที่อยู่ใน list เนี่ยนะก็คือเมืองเกียวโตค่ะเพราะเขามองว่าเกียวโตเนี่ยนอกจากจะเป็นเมืองหลวงเก่าก็เป็นเมืองด้านวัฒนธรรมเป็นเมืองศูนย์รวมจิตใจของญี่ปุ่นมันมีอะไรแบบอยู่ตรงนั้นเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ว่ากันว่าเอาแบบเป็นทางการเนี่ยนะเขาบอกว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยเสียดายศิลปะวัฒนธรรมทั้งหลายที่จะถูกทำลายไปก็เลยไม่หย่อนระเบิดลงที่เกียวโตค่ะแต่ถ้าเอาแบบข่าวลือๆกันเนี่ยเขาบอกว่ามีนายพลสักคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาเคยมาฮันนีมูนที่เกียวโตแล้วรู้สึกว่าแบบที่นี่มันสวยมากเสียดายก็เลยไปล็อบบี้จนบอกว่าอย่าหย่อนลงเมืองนี้นะคะและต้องบอกว่าจริงๆแล้วถึงเราจะเกริ่นมาตั้งแต่ตอนต้นว่าอ่ะนี่คือระเบิดนิวเคลียร์ลูกที่สามที่ไม่ได้หย่อนแต่อเมริกาไม่ได้เตรียมระเบิดนิวเคลียร์เอาไว้แค่สามลูกนะเขายังมีแผนต่อไปเรื่อยๆนะคะว่าถ้าสมมติญี่ปุ่นไม่ยอมแพ้เนี่ยลูกที่สามแล้วยังไม่ยอมอีกก็จะมีลูกอื่นๆตามมาก็คือตั้งใจจะหย่อนอีกสามลูกในเดือนกันยายนและอีกสามลูกในเดือนตุลาคมค่ะถ้าสมมตินับทั้งหมดก็คือเก้าลูกด้วยกันนะคะที่เขาตั้งใจว่าเนี่ยต้องยอมสักลูกนึงในนี้แหละแต่ก็อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าเมืองฮิโรชิมากับนางาซากิเนี่ยก็เป็นแค่สองเมืองในโลกนะคะที่โดนระเบิดนิวเคลียร์เข้าไปในช่วงเวลานั้นส่วนสาเหตุที่มันไม่มีการหย่อนต่อก็เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยประกาศยอมแพ้สงครามไปอย่างฉิวเฉียดก่อนที่จะมีการหย่อนลูกที่สามนี่แหละแล้วจริงๆแล้วหลังจากหย่อนสองลูกแรกไปเนี่ยทางฝั่งอเมริกาก็มีการถกเถียงกันใหญ่โตยังเถียงกันมาถึงทุกวันนี้เลยว่ามันจำเป็นหรือเปล่าที่เราต้องใช้ระเบิดที่มันรุนแรงขนาดนี้เพราะว่าพอหย่อนระเบิดสองลูกนี้ลงไปเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทางการทหารละมันมีพลเมืองมีอะไรที่ได้รับผลกระทบเยอะมากๆจริงๆค่ะและจริงๆต้องบอกว่าเรื่องการพิจารณาว่าไอ้การใช้ระเบิดนิวเคลียร์ระเบิดปรมาณูเนี่ยมันเหมาะจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งจะมาคิดกันหลังจากหย่อนสองลูกแรกลงไปนะคะแต่ตั้งแต่ก่อนจะหย่อนลูกแรกแล้วเนี่ยก็มีคนที่ออกมาเอะเอะออกมาเตือนฝั่งอเมริกาเหมือนกันว่าเฮ้ยอย่าเลยอย่าใช้จริงเลยแค่โชว์ให้ญี่ปุ่นรู้ก็พอว่าเรามีสิ่งนี้นะถ้าไม่ยอมจะหย่อนอย่าหย่อนจริงเลยคนคนนั้นก็คือ ลีโอ ซีลาร์ดคนเดียวกับที่เขียนจดหมายไปเตือนประธานาธิบดีสหรัฐนั่นแหละค่ะว่าเฮ้ยฝั่งนาซีเนี่ยเขาเริ่มมีการพัฒนาอาวุธอาวุธอะไรแล้วนะฝั่งเราเนี่ยก็ควรจะเริ่มพัฒนาบ้างก็คือคนที่เริ่มทั้งหมดเนี้ยเป็นคนเตือนเองนะคะตอนนั้นซีลาร์ดเนี่ยรวบรวมรายชื่อนักวิทยาศาสตร์ได้ประมาณเจ็ดสิบคนเพื่อเอาไปเตือนประธานาธิบดีเลยแต่ก็เหมือนจดหมายเนี่ยไปไม่ถึงมือนะคะสุดท้ายมันก็เลยมีการทิ้งระเบิดเกิดขึ้นค่ะซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่วงการวิทยาศาสตร์นะที่เขาแบบเอ๊ะๆกันเรื่องนี้ว่าควรหรือไม่ควรแต่วงการอื่นๆก็มีการเถียงเรื่องนี้กันยับเหมือนกันดังนั้นเนี่ยนะคะประธานาธิบดีทรูแมนก็เลยมีการสั่งไว้เหมือนกันบอกว่าเฮ้ยก่อนจะหย่อนระเบิดลูกที่สามเนี่ยห้ามหย่อนโดยพลการเด็ดขาดห้ามหย่อนโดยคำสั่งที่คลุมเครือต้องให้มีคำสั่งที่ชัดเจนจากเขาเท่านั้นที่บอกว่าหย่อนเลยเขาถึงจะหย่อนกันนะคะส่วนเจ้าระเบิดลูกที่สามที่ทำออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมไปทิ้งเนี่ยอยากรู้กันไหมว่าแล้วมันหายไปไหนต้องบอกว่าไอ้เจ้าระเบิดลูกเนี้ยถึงจะไม่ได้ไปแผลงฤทธิ์ที่ญี่ปุ่นนะคะแต่มันก็แผลงฤทธิ์อยู่ที่อเมริกาเองในห้องแลบในกับคนที่แบบผลิตมันขึ้นมาเองนี่แหละค่ะเพราะว่าไอ้เจ้าแกนระเบิดเนี้ยเนื่องจากเขาไม่ได้ใช้เขาก็เลยเอาวางไว้ที่ลอสอาลาโมสที่เดิมนะคะที่โปรเจกต์แมนฮัตตันเกิดนั่นแหละเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็ตั้งใจจะแบบเก็บไว้ศึกษาต่ออะไรต่อแล้วเขาก็ตั้งชื่อแกนระเบิดเนี่ยว่าเจ้ารูฟัสซึ่งไอ้เจ้ารูฟัสเนี่ยนะตอนที่มันนอนอยู่ที่ลอสอาลาโมสเนี่ยมันก็เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเจ้ารูฟัสเนี่ยเกิดขึ้นถึงสองครั้งด้วยกันทั้งสองครั้งเนี่ยทำให้นักวิทยาศาสตร์ที่แบบดูแลมันเนี่ยตายไปถึงสองคนด้วยกันเพราะว่าอาบรังสีไปเต็มๆเลยสุดท้ายเจ้ารูฟัสเนี่ยก็เลยได้ชื่อใหม่ว่าแกนปีศาจและหลังจากเกิดอุบัติเหตุสองครั้งแล้วคนก็คือไม่อยากเก็บมันไว้แล้วก็เลยเอามันไปหลอมไปทำเป็นงานวิจัยอื่นอะไรอื่นอีกไม่ให้มันอยู่ในรูปแบบแบบเจ้ารูฟัสหรือว่าแกนปีศาจเหมือนเดิมนะคะและนี่แหละค่ะเขาก็ว่ากันว่าเป็นการเอาคืนสหรัฐอเมริกาของเจ้าระเบิดลูกที่สามที่ไม่ได้ทิ้งนะคะและทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆเรื่องของนิวเคลียร์ของอะไรเนี่ยหลังจากที่มันมีการใช้จริงไปสองครั้งแล้วเนี่ยนะคะทั้งโลกเหมือนจะคุยกันว่าควรจะมีไหมควรจะยกเลิกมันไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ในทางเดียวกันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็ต้องมีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเธอมีแล้วฉันไม่มีมันจะไม่ดีมันก็เลยกลายเป็นสภาพของโลกทุกวันนี้ที่แบบมีคนแข่งกันสะสมนิวเคลียร์มีการอะไรแล้วก็มีความขัดแย้งกันมายาวๆจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลยซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เต็มไปหมดว่าสรุปแล้วสิ่งนี้มันควรจะมีอยู่ในโลกหรือเปล่านะคะแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างเนี่ยนะคะมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนิวเคลียร์ก็เช่นกันค่ะถ้าสมมติว่าเรามองนิวเคลียร์ในแง่ของระเบิดมันอาจจะมีแต่ข้อเสียแบบเสียเสียเสียแต่เทคโนโลยีนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นมาจากระเบิดเนี่ยมันก็กลายเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีประโยชน์กับโลกในการเอาไปผลิตไฟฟ้าเอาไปอะไรอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนยังคุยกันอยู่เยอะแยะมากมายนะคะเอาเป็นว่าใครฟังแล้วคิดเห็นอะไรยังไงลองคอมเมนต์มาด้านล่างได้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ